เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพราะว่าคงไม่ใช่อะไรที่เราจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะ
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอว่าไรแดงเนี่ยออกลูกทีละ2ตัวเลยเหรอนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาส่องดูพฤติกรรมอย่างหนึ่งของไรแดงเทศนะครับ ผมคิดว่าแม้แต่คนที่เลี้ยงไรแดงอยู่เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นพฤติกรรมของไรแดงแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่สังเกตจริงๆนะ แล้วยิ่งไรแดง ชนิดอื่นที่เลี้ยงกันอยู่เนี่ยอย่างไรแดงสยามหรือไรแดงมาโครอย่างเงี้ยอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยของไรแดงที่ท่านเลี้ยงอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับ นี่ที่ผมเลี้ยงเป็นไรแดงเทศนะครับ ซึ่งมันสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายนะ วันนี้ที่อยากจะได้จากเพื่อนๆก็คืออยากจะให้ช่วยกันสังเกตนิดนึงนะครับ ว่าไรแดงที่ผมจะไปพาไปดูเนี่ยมันกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ แล้วก็ทำไมเพื่อนๆถึงคิดเช่นนั้นนะจริงๆแล้วตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสรุปให้นะครับว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยคิดว่าไรแดงมันกำลังทำอะไรอยู่นะครับ คิดว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของไรแดงนะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วก็แปลกใจก็เลยถ่ายเอาไว้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ดูกันด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกๆแล้วก็เสริมความรู้กันไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามกันเลยนะครับ
นี่ครับ ลองดูใกล้ๆกันเลย ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไรแดงชนิดอื่น อย่างไรแดงมาโคร หรือว่าไรแดงสยามเนี่ย ตัวเขาจะค่อนข้างเล็ก เราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นนะครับ เพราะว่ามันเล็กจริงๆนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นไรแดงเทศนะครับ ซึ่งเป็นไรแดงที่มีขนาดใหญ่เนาะ อย่างที่เรารู้นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 3 มิลลิเมตรนะครับสำหรับตัวเมียนะ ก็ทำให้เรามองเห็น พฤติกรรมแบบนี้ได้ด้วยตาเปล่านะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมเห็นก็คือเห็นที่ในกะละมังเลี้ยงเลยนะครับ ก็ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพราะว่าคงไม่ใช่อะไรที่เราจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะ
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยพวกนายเนี่ยแหม เห็นอยู่ในที่กลางแจ้งแบบนี้นะ โอ้แต่ตอนนี้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก นะครับ สงสัย น้ำท่าดี ก็เลยแบบโอ้โหตัวเอาตัวเอาขยายตัวเอาขยายตัวเอาเลยเนี่ย นะครับตัวนี้อ้วนมากนะครับแล้วก็เป็นไรแดงที่มีอายุยืนอย่างที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไว้นะครับ ก็ถือว่าถ้าใครได้เลี้ยงเนี่ยก็จะได้เห็นพฤติกรรมของไรแดงชนิดนี้แบบใกล้ๆกันเลยนะครับ แบบเนี้ยหาดูยากเหมือนกันนะ ตอนนี้เรามาถึงสรุปนะครับสรุปกันว่าสิ่งที่เราได้เห็นไปเนี่ยเพื่อนๆคิดยังไงนะครับเห็นตรงกับผมหรือเปล่านะครับว่าที่ผมสรุปไปเนี่ยมันน่าจะใช่ไหมนะมาสรุปกันก็คือว่าด้วยสิ่งที่เราเห็นนะครับแล้วก็ผมก็ตั้งข้อสันนิษฐานมาว่า พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรนะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันดูนะครับว่าสิ่งที่ผมสรุปเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับส่วนตัวก็คือไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ก็สรุปไปให้แล้วนะครับว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นมาสรุปเป็นข้อๆกันนะครับตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะไรแดงมันกำลังทำอะไรอยู่นะแล้วก็มานั่ง ลองเอามาส่องดูใกล้ๆนะครับแล้วก็ไล่ดูไปเป็นข้อๆนะครับซึ่งสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับสำหรับกรณีนี้เนี่ยก็คือว่า 1 ไรแดงกำลังออกไข่ นะครับ 2 ไรแดงกำลังออกลูกเป็นตัวนะครับหรือ 3 มันโดนโรติเฟอร์ลงนะครับเป็นโรติเฟอร์หรือเปล่า 4 ก็คือว่ามันกำลังผสมพันธุ์นะทำไมมันถึงมี4ข้อที่ผมคิดมานะครับอันดับแรกนะครับผมสังเกตที่ตัวเมียก่อนนะครับสังเกตที่ตัวเมียเนี่ยตัวเมียไม่มีไข่อยู่ที่หลังเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้ว่า 1 มันกำลังผสมพันธุ์อยู่กับ 2 คือมันกำลังออกลูกเป็นตัวเพราะเราไม่เห็นไข่ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะกำลังออกลูกเป็นตัวอยู่นะครับ 2ก็คือไอ้ตัวที่เกาะอยู่ที่ก้นของตัวเมียเนี่ยดูแล้วมันไม่เหมือนไข่เลยครับดูแล้วมันไม่เหมือนไข่เลยนะฮะเพราะว่า เราเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าไข่ของไรแดงเทศเนี่ยมันจะมีเป็นฝักคล้ายๆกระถินเลยนะครับแล้วก็มีจุดแดงจุดดำๆอยู่ตรงกลาง2จุดแล้วก็ตรงขอบเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งตอนที่เราดูเนี่ยมันก็ไม่เห็นนะครับว่าไอ้2 สองพวงที่มันเกาะอยู่ตรงก้นของไรแดงเนี่ยมันคือไข่นะครับ เพราะมันลักษณะมันไม่เหมือนไข่เลยนะ ต่อมาก็คือไอ้ตัวที่เกาะอยู่ตรง ก้นของไรแดงเนี่ยแม่เขากำลังออกลูกเป็นตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ซึ่งตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นไข่อยู่ที่หลังใช่ไหมแสดงว่ามันก็อาจจะออกลูกเป็นตัวนะ ตอนแรกเห็นแค่ตัวเดียวที่เกาะอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยก็ยิ่งเชื่อใหญ่เลยว่ามันน่าจะเป็นตัวของลูกมันนะครับ เพราะคิดว่ามัน ตัวมันค่อนข้างโตเนี่ยมันออกลูกก็คงออกลูกได้ทีละตัวนะครับ แต่พอมาส่องดูอีกคู่หนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าเจอไอ้ตัวที่เกาะอยู่ตรงข้างหลังตรงก้นของไรแดงตัวเมียเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งตัว ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอว่าไรแดงเนี่ยออกลูกทีละ2ตัวเลยเหรอนะครับ เพราะงั้นเนี่ยข้อนี้ผมก็เลยตัดออกไปนะครับ และอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ลูกของไรแดงก็คือว่า ตัวที่เกาะอยู่ด้านหลังเนี่ย มันมีลำไส้แล้วลำไส้เนี่ยมันมีอาหาร ผมไม่ได้บอกว่าไรแดงที่เกิดมาใหม่จะไม่มีลำไส้นะครับ เพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นไรแดงที่เกิดมาใหม่เนี่ยเขาน่าจะยังไม่ได้กินอาหารอะไร เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรตกค้างอยู่ในลำไส้ของเขานะครับ เพราะงั้นก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ลูกของไรแดงละ นะ ต่อมาคือโรติเฟอร์ใช่หรือเปล่านะครับโรติเฟอร์เนี่ยจริงๆเราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเวลามันเกาะที่ตัวไรแดงเนี่ยมันจะเกาะยุบยับทั่วตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวไรแดงเทศเนี่ยผมยังไม่เคยเจอปัญหาว่ามันโดนโรติเฟอร์เกาะนะครับ เพราะว่าเป็นไรแดงขนาดใหญ่ เวลาว่ายน้ำเนี่ยเขาจะว่ายน้ำค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เร็วดีดตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ มันมีโอกาสที่เขาจะสลัดโรติเฟอร์ออกไปได้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีโรติเฟอร์ลงเนี่ยเราน่าจะเห็นว่ามันเกาะตามตัวนะครับ หรือไม่ก็ไรแดงเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกโรติเฟอร์เกาะเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เลยมาถึงข้อที่3นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นไปได้มากที่สุดก็คือว่าไรแดงกำลังผสมพันธุ์ ตอนแรกที่เห็นตัวผู้คิดว่าเป็น ตัวผู้กับตัวเมียนะครับกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ ทีนี้ก็มาคิดว่ามันก็เป็นไปได้นะหนึ่งก็คือตัวเมียยังไม่มีไข่เนาะ สองตัวที่เกาะอยู่ตรงก้นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวไรแดงเล็กนะครับที่อาจจะเป็นลูกของไรแดง เพราะว่ามันมีอาหารที่อยู่ในลำไส้ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นส่วนโค้งงอไปตามลำตัวของไรแดงนะครับ นั่นคือลำไส้ของเขาที่มีอาหารตกค้างอยู่นะครับ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไรแดงที่โตแล้วนะครับ แต่ทำไมมันตัวเล็กล่ะ มันก็คือไรแดงตัวผู้เนี่ยปกติมันจะตัวเล็กกว่าตัวเมียอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ การที่มันเกาะอยู่ที่ก้นของตัวเมียนะครับที่เราเห็นเนี่ย ผมก็เลยค่อนข้างสรุปได้ว่ามันน่าจะเป็นการผสมพันธุ์ของไรแดงนะ แล้ว ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่นะครับมี1ตัวตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวแต่จับอีกคู่หนึ่งมามีตัวผู้2ตัวตัวเมีย1ตัวนะมี2ลม1นะครับก็เลยยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับแล้วผมก็คอย ทำให้ผมเนี่ยคอยมามองกะละมังเลี้ยงไรแดงอยู่นะครับบ่อยๆนะครับว่าเอ๊ะมันมีแบบนี้บ่อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราจากความรู้พื้นฐานที่เราเคย ได้ศึกษามาเกี่ยวกับเรื่องไรแดงนะครับถ้าเกิดกรณีที่เขาจะผสมพันธุ์มีตัวผู้ตัวเมียอยู่ในอ่างเนี่ยแสดงว่าน้ำเริ่มมีปัญหาหรือเราตั้งใจจะให้เขาออกไข่นั่นเองซึ่งของผมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเลี้ยงตามสไตล์ที่ว่าเลี้ยงเพื่อให้ไรแดงออกไข่เพราะผมจะเก็บไข่ไรแดงเนาะแต่ยังไม่เคยสังเกตเลยว่าเขาผสมพันธุ์กันยังไงนะครับแล้วก็ระหว่างที่เขาผสมพันธุ์เนี่ยมันจะ มีพฤติกรรมอะไรยังไงนะครับก็เพิ่งมาเคยส่องให้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่าน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียกำลังผสมพันธุ์กันอยู่นะครับซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่า ตัวผู้เนี่ยพยายามจะเอาก้นไปใกล้กับตัวเมียนะครับทั้งสองตัวเลยพยายามจะแย่งกันนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอวัยวะเพศของเขาที่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่เนาะอันนี้จินตนาการไปเพราะว่าสิ่งที่เราส่องให้ดูเนี่ยมันเป็นแค่กล้องมาโครที่ติดกับมือถือนะครับไม่ใช่กล้องจุลทรรศน์มันก็เลยบอกไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่าแล้วก็ เราไม่เห็นใกล้กว่านี้นะครับถ้าเกิดเห็นใกล้กว่านี้เนี่ยเราน่าจะบอกได้นะครับว่ามันใช่หรือไม่ใช่เนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกสนุกนะครับมา ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเห็นผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะครับก็จะได้เห็นด้วยเนาะเพราะงั้นเนี่ยก็เลยเอามาถ่ายไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดการเปลี่ยนน้ำไรแดงเติมอาหารไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับที่ต้องทำเป็นประจำเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบลักษณะการ เนื้อหาของเราแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับว่าช่องปลากัดไทยที่ YouTube นี้หรือ Facebook Fanpage นะครับปลากัดไทยแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็น LINE นะครับ LINE ID นะครับปลากัดไทยนะครับตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้ก็คงขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดได้แล้วนะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ